ในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ทุกคนต้องเผชิญกับโรคร้าย ควันพิษ เศรษฐกิจที่ถดถอย เราทุกคนล้วนได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้เช่นกัน C R Group อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดัน ให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ ให้พี่บอย น้องพลอย ลุงหมาย และทุกๆคนให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตไปด้วยกัน มาร่วมเป็นฮีโร่ ให้คำปรึกษา ให้พี่น้องเราทุกคนได้กลับมามีรอยยิ้ม ยิ้ม แล้วก็ยิ้ม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว C R Group ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ก็สามารถเข้ามาเป็นฮีโร่กับพวกเรา C R Group ได้ เราจะมาช่วยกันให้ก้าวต่อไปของทุกคน เป็นก้าวที่มั่นคง เป็นก้าวใหม่ที่ใหญ่กว่า สนใจสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ sales recruit dot c r thailand dot com C R Group the next level of quality.